โอ้ย กว่าจะได้ เออ โอเค กลับคืนมาหน่อยก็ยังดี เออ ดีดีดี โอ้ นานมากกว่าจะได้ทุกคน โอเค เอาแล้วครับสำหรับใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็จะได้พบกับ Crypt of Fortune นะครับ ภาษาไทยแปลว่าห้องสุสานใต้ดินแห่งโชคลาภของ Raider Jane นะครับผม โอ้ my god ไม่น่าเชื่อว่า Raider Jane นั้นจะสะบึ้มขนาดนี้นะครับผมความเป็น feminine ผู้หญิงผู้หญิงนะครับผมหน้าอกใหญ่มากนะครับผมไม่ได้พูดจาลามกนะครับ แต่รู้สึกว่านางสวยมากเลยนะครับผมหลอกล่อให้เรามาเล่นเกมนี้จนได้นะครับผมโอ้โห ก่อนอื่นนะครับเราต้องกดเล่นก่อนนะครับ เริ่มต้นเล่นกันเลยครับผมมันฝรั่งมาด้วยทุน หกร้อย บาทนะครับผมและเริ่มต้นที่ bet สิบนะครับ เรามาดูกันว่าสุสานที่เราจะขุดนั้นจะได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย กดไปก่อนนะครับ กดไปก่อน มาไหมครับ จะเข้าหรือเปล่าครับผม สุสานของ Raider Jane นะครับ โอ้โห โอ้โห มาครับผม โอ้โห โอ้โห ตายแล้วครับ ทีเดียวครับ เป็นร้อยเลยครับ คูณไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ย my god สวยงาม โอ้โห สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ สวยงาม ชอบครับ ประทับใจจริงๆ ขออีกเยอะๆเลย ไปต่อนะครับ โอ้โห จะไง ยังไงครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะครับผม ว้าว มาแล้วนะครับผม โอ้โห ได้ดีมากเลยครับ ภูมิใจมาก โอ้โห ถ้ามาแบบนี้คือ โอ้ คูณห้าไปแล้วครับ โห ถ้ามาแบบนี้คือ ปาร์ตหกหกหก ถ้ามาแบบนี้ถือว่าเป็น เอ่อ เอ่อ เป็นเรื่องที่ดี ไปต่อนะครับ นี่ขนาด bet สิบนะครับ ยังได้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้ว bet ยี่ล่ะ จะได้เท่าไหร่ มาไหมครับ เข้าหรือเปล่า จะเข้าหรือเปล่า มาดูไปด้วยกันครับ กดไปแบบนี้นะครับ กดไปเลยครับ กดไปก่อนครับ โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่ากดหลายทีแล้วไม่เข้าลองเพิ่ม bet ดูครับ เผื่อเขาจะให้นะครับ เผื่อระบบมันจะให้เรานะครับ ไปครับ เป็นไงล่ะครับ ได้ไหม โอ้โห ป้าเที่ยงดึกดื่นเที่ยงคืนก็มาอัดคลิปเด้อสู มาเล่นให้สูดูเด้อ สูต้องภูมิใจในความพยายามของดิฉันเด้อ ไปดิฉันมาสั้นใช้สรรพนามเป็นผู้หญิงเลยเชียว เสียงใหญ่เหมือนกับ ยักษ์นี่ อ่ะบูลลี่ตัวเองแล้วหนึ่ง เฮ้ยเข้าหน่อยเถอะเข้าหน่อยเถอะ โอ้โห มันมากเกินไปใช่ไหม ที่ฉันใส่เบ็ดยี่สิบเนี้ยอุ้ยเข้าให้หน่อยได้ไหม ตาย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  แบบนี้ก็มีเหรอ อย่าหาทำเด้อลดเบ็ดดีกว่า ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง อย่าไปเสี่ยงกับ ถ้าดูลางแล้วมันไม่ดีนะใช้เซนส์นะบางทีก็ใช้เซนส์เหมือนกันนะการเล่นพวกเนี้ย บางความรู้สึกคือ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาบ่อยแล้วแล้วเงินลดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่าไปเสียให้มันหมด นะครับ โอ้โห มันใช่เหรอ มันใช่เหรอจะไม่แตกเลยเนี่ย แต่แค่แรกๆงั้นเหรอ โอ้ยมันใช่ไหมมันใช่ไหม โอ้โห โอ้โห scatter เข้าแต่แบบ เข้าตัวเดียวอ่ะ หงุดหงิดหงุดหงิด หงุดหงิดมากนะ โอ้ย เฮ้ย scatter เข้าอ่ะ ทุกคน เนี่ยมันชอบเป็นแบบเนี้ย กดมาซะนานเลยนะครับ โอ้โหแล้วก็เข้าสองตัวแล้วไม่เข้าอีกอ่ะ เสียดายอ่ะ ตอนนี้เงินจะกลับไปเท่าทุนแล้วนะครับ โอ้โหมันใช่ไหมเนี่ยมาเหอะมาเหอะขอร้อง ขอร้อง มาเหอะให้เหอะอู้ ดูทุกคนดู โอ้โหกดแล้วกดอีกก็ไม่ได้นะทุกคนนะ โอ้โหมันใช่ไหมเนี่ย ต้องลองไปเล่นตามตารางเวลาที่เขาให้เนาะ โอ้โห เออเข้าเหอะขอร้องล่ะมันเสียไปเยอะโอ้ ขอเหอะ โอ้ย กว่าจะได้ เออ โอเค กลับคืนมาหน่อยก็ยังดี เออ ดีดีดี โอ้ นานมากกว่าจะได้ทุกคน โอเค โอเค ทุกคนก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับ ลงทุนไปหกร้อยเนาะเมื่อกี้ แล้วได้กลับมาพันสองก็คือเราได้กำไรอยู่หกร้อยนะครับผม งั้น เอาไว้เป็น case study ให้ทุกคนดูแล้วกันกับเกมนี้นะครับผมว่าจริงๆเขาก็ได้แหละ แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้นะเนาะ มันเกมที่มันได้ก็มีนะ เกมที่มันไม่ได้มันก็มีอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะทุกคนต้องต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะ ลองใช้ sense ดูสำหรับคลิปนี้ก็เล่นให้ดูเท่านี้นะครับ ขอปิดคลิปแล้วไปถอนเงินก่อนนะครับ เกือบจะนึกว่าจะต้องเสียหมดแล้วซะอีกนะ แต่ไม่นะครับก็ยังแจกอยู่นะครับ ก็ถือว่าได้ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่เสียเวลากับการเล่นครั้งนี้เนาะ อ่ะสำหรับใครที่อายุ สิบแปด ปีแล้วคิดอยากจะเล่นตามนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ ผมเยาวชนอยู่นะครับ ตั้งใจเรียนนะหนู ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ตรงนี้เล่นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมม้าจะมาทีหลัง เฮ้ย คนนั้นลาปะ เออ อันนั้นมันเป็นสัตว์นี่นา โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ รักนะทุกคนขอบคุณมากเลยที่รับชมจุ๊บจุ๊บมั่วมั่วมั่ว